สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภวโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะ ญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัฏฐายะ เอกาทัสสานิสังสาปาติกังขากตะเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปะปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทธังวากะมติตุวะ ตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติอสมุลละโหกาลังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพรหมโลกูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัฏฐายะ อิเมเอกาทัสสานิสังสาปาติกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตตติ ปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กาตะเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ หนึ่งสัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่งสัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสองสัพเพปุริสาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสามสัพเพอริยาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสี่สัพเพอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตหกสัพเพมนุสสาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตเจ็ดสัพเพวินิปาติกาเวราอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหาเกเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ แปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิยายะทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สามสัพเพอุตรายะทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ หก สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ หนึ่ง สัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สอง สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สาม สัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ สี่ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตนังปริหารันตุ ห้า สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สิบสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เก้าสัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้าสัพเพอุปริมายะอนุทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสี่สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขิณายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ แปด สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ เก้า สัพเพเหตถิมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขิณายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ แปด สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ เก้า สัพเพเหตถิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขิณายะทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ แปด สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ เก้า สัพเพเหตถิมายะทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหถิมายะทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวเชตวาอนุปคาเตอนุปคาเตนะสันตาปังวเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปาทปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา สิบเก้า เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพสัมปะตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา หนึ่ง สัพเพพุทธาพลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สอง สัพเพพุทธาพลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สาม สัพเพพุทธาพลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สี่ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสห้า สัพเพพุทธาพลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส หก สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. เจ็ด สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. แปด สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. เก้า สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ